เดี๋ยวใครจับจ่ายสินค้าครบ3
ร้านนี้ลูกค้าก็เลือกกันเรื่อยๆเลยครับผม
ก็ต้องเก็บนะครับ มีถุงตู้เย็นบ้างครับ ท่านเลยตอนนะครับเว้นระยะห่างนะครับระดับเมตร
ติดใจอะไรเนี่ยมาบ่อย ติดใจป้านะ แล้วลูกชิ้นเป็นไงอร่อยไหม อร่อยนะ มาดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดกกาก
นะครับก็ไปดูแลหากันนะครับหน้ากากอนามัยต้องสวมใส่อยู่ตลอดเวลา
เป็นนัดวันพุธตอนเย็นครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านลูกชิ้นลุงกับป้า
นะครับ 5 วัน
ขายกันทุกอย่าง 5 บาทครับผม
นะครับคุณธรรมะ 4 วัน ตอนนี้
เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
ก็ เตรียมเอาเตียงมาให้เดี๋ยวใครจับจ่ายสินค้าครบ3
ป้าครับสวัสดีครับผม ลุงครับสวัสดีครับผม
ถ้าก็ไม่นะครับคุณหมอสั่งวันหนึ่งทิ้งวันหนึ่งเลย นะครับเพราะว่าทั้งเหงื่อ นะครับแล้วก็ไปเจอคนไข้ ทั้งวัน นะครับใครจะไปร่วมบริจาคก็ไปถวายให้หลวงพ่อได้เลย
ป้ามาขายที่นี่วันไหนบ้างครับ
นะครับ
แล้วพร้อมขายกี่โมงฮะ
วันนี้ปลาทูนึ่งปลาทูเข่งแน่นอนคอหักปลาทูแม่กอง
2:30 เนาะ
ปลาทูนึ่งก็ซื้อกันไป 3-4 เข่งใส่ตู้เย็นได้ปลาทูทอดก็เดี๋ยวนี้รับทานได้เลย
อันนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม
น้ำพริกตำสดก็มีจำหน่ายนะครับน้ำพริกกะปิก็ดี น้ำพริกมะขามน้ำพริกกะปิ
5 บาทเลยจ้า
นะครับ
ป้าของเรานี่ขายราคาเท่าไหร่ครับผม
5 บาททุกอย่างเลยจ้า
5 บาททุกอย่างเลยเนาะโอเค
ได้เลยจ้า
ไม่เลือกมากมายหลายอย่างเลยนะ
ปลานิลแดดเดียวยังมีอยู่
ไม่ว่าจะเป็นน่องไก่ลูกชิ้นปลา
นะครับ หรือจะเป็นแกงคั่วหอยขมกับผักชะอม
มีจ้อ ไส้กรอกข้าวดอกเยอะแยะเลยทีเดียว
นะครับเขายังมีอยู่ นะครับก็อยาก
ได้เลยจ้าไม้ละ5ไม้ละ5เลยจ้า
ครับขอบคุณร้านน้ำ ครับขอบคุณ ขอบคุณอสมหัวหน้าอสมเทศบาลเมืองสมุทรสาคร เอามาน้ำมาให้20 แพ็ค นะครับแล้วก็แม่ค้าขายน้ำ
ได้เลยจ้า5 บาททุกอย่างเลยจ้า
ขนาดน้ำแข็งเปล่ายังอร่อยเลย ร้านนี้นะครับขอบคุณมากอีก20 แพ็คนะครับเอาไป ถ้าขนไม่ไหวก็เอาไปเอามานี่หรือจะเอาไปที่หน้ากุฏิหลวงพ่อ
ไม้ละห้าจะไม้ละห้า
เดี๋ยวหลวงพ่อสวดมนต์เสร็จอาจจะเอาน้ำเอาอะไรไปถวาย รับรองหลวงหลวงพ่อไม่ได้ใช้เองนะหลวงพ่อจะเอาเข้าไปที่ศูนย์
เลือกเลยจ้า
นะครับเพราะว่าทั้ง3ศูนย์เลยตอนนี้
คุณค่ะไม้ละห้าทุกอย่างเลยจ้า
นะครับจะเป็นศูนย์ เป็นแมสนะครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาด นะครับเทศบาลนครเมืองสมุทรสาครนะครับโดย ทีมสาธารณสุขเขาก็เตือนมานะครับบอกว่าช่วงนี้มันระบาดเยอะเหลือเกินนะครับก็ขอความร่วมมือทุกท่าน นะครับ จะกินร้อนช้อนคนละคันก็ดี นะครับก็รักษาสุขภาพให้ดี นะครับช่วงนี้สายพันธุ์เดลต้าก็คือสายพันธุ์อังกฤษนะครับมันติดแล้วก็วัคซีนไม่ติดด้วยเพราะว่าตอนแรกเขาจะ
เลือกเลยจ้าไม้ละห้าเลยจ้า
คุณป้าของเรามีน้ำจิ้มกี่อย่างครับผม
เรียกว่า เขาเพียงพอแต่ไป
มีสองอย่างจ้า
มีอะไรบ้างเอ่ย
มาก็ขอร้องหลายประเทศเลยให้ส่งวัคซีน
มีน้ำ ซอสมะเขือเทศกับน้ำจิ้มลูกชิ้นจ้ะ
อ๋อฮะ
นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีประเทศไหนเสนอเพราะว่านะครับ
ก็เอาไว้แฮมมาทอด
โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลนะครับก็ประมาณ
ป้าจ๋า ได้เลยนะ
2,000 3,000ก็จะมีราคากลางอยู่
ร้านหมี่กรอบร้านหมี่กรอบเหรอ
น่าจะเป็น 3,600 2 ชุด
ขาย
นะครับ
มาหรือเปล่าวันนี้
3,600 ก็มีประกันพร้อมเรียบร้อย
แล้วได้ทุกอย่างเลยจ้ะไม้ละห้าเลย
นะครับวัคซีนนี่ ไม่ได้สั่งมาง่ายๆนะครับเขาก็ต้องเก็บนะครับ
อย่างจ้ะ
อุณหภูมิถึง
จ้า5 บาททุกอย่างไก่ทอดก็ไม้ละห้าจ้ะ
-72 องศา นะครับซึ่งตู้เย็นบ้านเรายังไม่มี นะครับต้องสั่งตู้เป็นพิเศษนะครับถึงจะรักษาได้ นะครับก่อนเข้าตลาดนัดก็ขอตรวจวัดอุณหภูมินะครับขอบคุณทุกท่านเลยต่อแถวกันมา
5 บาทเลยจ้าไม้ละห้าเลยจ้า ราดน้ำจิ้มมาแยกหรือ
นะครับเว้นระยะห่างได้เว้นนะครับคนละเมตร2 เมตร
แปดไม้40จ้าเลือกเลยจ้า5 บาททุกอย่างจ้า
ครับกระเป๋าสตางค์ของมีค่า
ไม้ละห้าจะไม้ละห้า
แบงค์พันปลอมมีนะครับ แล้วโชคดีเมื่อวาน
แล้วได้ทุกอย่างเลยจ้า5 บาทเลยจ้าราดเลยแยก
ตำรวจไปถล่ม มีอยู่คนเดียวเช่าห้องแถว นะครับทำแบงค์ปลอมโอ้โหเหลือเชื่อเหลือดี นะครับ แล้วก็เหมือนด้วยนะครับ โดยเฉพาะแบงค์พันนี่จะเป็นแถบ นะครับแถบสะท้อนแสง3 มิติทำที่เหมือนมากนะครับดูให้
ไม้ละห้าจะไม้ละห้า
วันนี้น้ำอ้อยคั้นสดมีนะครับใครอยากทานน้ำอ้อย นะครับวันนี้เขาก็มีมา
ไม้ละห้าเลยจ้าเลือกได้ทุกอย่าง
นะครับผลไม้มากมายวันนี้ส้มโอขาวใหญ่นครปฐม นะครับวันนี้
ทางด้านนี้ก็ทอดเรื่อยๆครับผม คุณลุงใช้เวลานานไหมกว่าจะสุก10 กว่านาที แล้ววันนี้คุณลุงจัดวัตถุดิบมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย80 กว่าโล โอ้สุดยอดเลยทีเดียว นี่เราต้องแยกมันนะ ติดกันนะฮะ ทางด้านนี้ก็เลือกกันไม่หยุดเลยทีเดียวครับผม
ป้ายิ้มหน่อยเขาถ่าย
นะฮะ
เปิดหน้ากากไม่ได้
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ 2 4 6 30ค่ะ
คุณลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมฮะ
บ่อยครับบ่อย
ติดใจอะไรเนี่ยมาบ่อย
ติดใจป้าเนี่ยป้าทำอร่อย
ติดใจป้านะ แล้วลูกชิ้นเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
อร่อยนะ
กินไหม เอาเลยจ้าไม้ละห้าจะไม้ละ
ทุกอย่าง 5 บาทครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องR Hlong Foody ด้วยนะครับ กับรายการมาดูกันครับผม
อะไรจ้าไม้ละห้าจะไม้ละห้า
ทางด้านนี้ลูกค้าก็เลือกกันเรื่อยๆเลยครับผม
ไม้ละห้าจะไม้ละห้าเลยได้ทุกอย่าง ไม้ละห้าเลยจ้า ค่าน้ำจิ้มเลยแยก ได้ทุกอย่างเลยจ้าไม้ละห้าเลยจ้า ไม้ละห้าจะไม้ละห้า เลือกเลยจ้าไม้ละห้าจะไม้ละห้าเลือกได้ทุกอย่างเลยจ้า หนูราดน้ำจิ้มเลยหรือแยกถุง เลือกเลยจ้า5 บาทจ้า เลือกได้ทุกอย่างนะจ้า เนื้อไก่อันนั้นเนื้อไก่ น้ำจิ้มใส่ถุงเหรอลูก เนาะใส่ถุงเหรอ 30จ้ะจ้า ได้ทุกอย่างไม้ละ5ทุกอย่างจ้ะ ใส่น้ำจิ้มเลยป่ะจ๊ะ15ไม้ละ5เลยจ้า
ทางด้านนี้ก็ทอดกันไม่หยุดเลยทีเดียวครับผม อันนี้เป็นเนื้อนะฮะ
ไม้ละ5จะไม้ละ5เลยได้ทุกอย่างเลยจ้า ใส่ ทุกอย่าง5 บาททุกอย่างจ้ะ 180จ้า ขอบคุณค่ะ เลือกเลยจ้าไม้ละ5เลยจ้า เลือกได้ทุกอย่างนะจ้า5 บาทเลยจ้า โอ้ใส่น้ำจิ้มไหมลูก ใส่ถุง ได้เลยนะ เลือกได้ทุกอย่างจ้า 10 บาท 20จ้า อันนี้ของนี้ ไม้ละ5ไม้ละ5แล้วลูกเลือกได้ทุกอย่างนะจ๊ะ อันนี้ก็แยก ใส่เลย ได้ทุกอย่างไม้ละ5จ้า เลือกเลยจ้า อันนี้6 ไม้ 30จ้าจ้า หมูล่าเลยแยกนะ ใส่น้ำจิ้มเลยหรือใส่ถุงลูก3 6 8อ๋อใส่น้ำจิ้มเลยหรือใส่ถุง เลือกได้ทุกอย่างเลยจ้า5 บาทเลยจ้า 40จ้า8 ไม้ นี้ราดหรือแยก แล้วอะไรจ้าไม้ละ5จะไม้ละ5ใส่น้ำจิ้มเลยนะ
หวยหรือเปล่า เข้าไปดูหน่อย นะครับเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมา ตอนนี้เดี๋ยวจะออกไม่ได้เดี๋ยวเย็นๆรถจะเยอะ
ราดน้ำจิ้มอะไรหรือแยกคะ
นะครับ น่าจะเป็นรถแม่ค้าใหม่ๆนะครับ
ไม้ละ 5เลยจ้าเลือกได้ทุกอย่างเลยจ้า
ทะพุเท่าฮอนฮูก619กรุงเทพมหานครสีขาว นะครับรถมิตซูบิชิ
จ้า เลือกได้ทุกอย่างเลยจ้าไม้ละ5
จอดไม่ได้ตรงนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มา
5 บาทเลยจ้าไม้ละ 5 เลยลูก
ถ้าอันไหนขาตั้งดีจอดตั้งหน่อยอันไหนขาตั้งไม่ดีจอดกระแทกปากบุก
เลือกได้ทุกอย่างเลยจ้า
นะครับ
ไม้ละ5 ทุกอย่างเลือกได้ทุกอย่างเลยจ้า
ไปขยับก่อนนะครับไปขยับก่อนไงหรือเปล่าดูด้วย
แยกหรือราดคะ ไม้ละ 5 จ้าไก่ทอดก็ไม้ละ 5
เจ้าหน้าที่ช่วยเคลียร์ เจ้าหน้าที่ช่วยยกมอเตอร์ไซค์มา
จ้า
นะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณหน่วยบริการประชาชนป้อมวัดตึกมหาชัยยาลา นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสพอย่อยบางน้ำจืดวันนี้
เลือกเลยจ้า5 บาทเลยจ้า
มีอยู่2 รายแม่ค้าคนเดิม ร้านน้ำหอม จะเคลียร์ได้ไหมเฮียชัยหรือจะเป็นเฮียเป็ด แล้วเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์เองก็ได้ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดมันลำบากมากไม่ต้องมาขายหรอกนะครับแมสไม่ใส่ เจ๊เสื้อดอกใส่แมสด้วยเอาแมสปิดปาก
20จ้า
จะกินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ขอความร่วมมือด้วย พรุ่งนี้ซื้อแล้วเอาไปรับประทานที่บ้านนะครับขนมใหญ่ๆต้องซื้อแล้วเอาไปรับประทานที่บ้าน นะครับก็ขอความร่วมมือด้วยนะ
นี่ราดเลยแยก เลือกเลยลูกไม้ละ5ทุกอย่างเลยได้ทุกอย่างจ้า6 ไม้30จ้า30 70จ้า หมูราดเลยแยกคะแยกเหรอ เลือกได้ทุกอย่างเลยจ้า5 บาทเลยจ้า ร้านลุงกับป้าจ้า ลูกชิ้นทอด ทุกอย่างจ้าไม้ละ5 บาทจ้า
แล้วขาย
ขายวันพุธกับวันเสาร์จ้ะที่โกกากนะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่2 โมงครึ่งจนถึง2 ทุ่มจ้ะ
โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้ะจ้า
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องR Hlong Foody ด้วยนะครับ กับรายการมาดูกันสวัสดีครับผม
ไม้ละห้าลูกไม้ละห้าทุกอย่างเลือกได้ทุกอย่างเลยจ้า
ป้าบังจ้ะมาดูกันครับผม